บอก
เออ
แม่สองสองเจ็ดนะแม่บน
ป๊าดโธ่
โอ
เลข้แม่น่ะห้าแปดแปดห้าแม่น่ะล่างมันว่าอย่างนี้
โอ
โอ้จะเลย
้ ฮ่า
แปดห้าเอา
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้วพี่น้อง
จับไว้นะลูก
ได้ยินแต่ว่าคนถือน้ำเงินบัตรนะฮะเด้
สี่ห้าแปดเข้าสองตัวคือแปดห้า
อ่า อ
ห้าแปดืแปดห้าครับพี่ผม
ม อืม
หลักฐานยืนยันต้องเขียนไว้เป็นประจำครับบ่มีพลาด
อ
นะครับพี่ผม
ื ม อ่า
บ่ได้ออกหลายคลิปซ้ำ มันสิถือบ่ต้องออกหลายคลิปมันบ่
งั้น
อ่าบ่ มันบ่
ออกคลิปเดียวก็ถืออืมนี่แหละครับ
มันบ่ยากเด้
เออบ่ยาก
อื
นะ
ม
เพิ่นไม่เพิ่นไม่ย่ำน้ำเนี่ยมื้อนั้นมื้อพ่อมาอันบ่
เออ
อ่า
แล้วมื้อเลขตัวเพิ่นมาย่ำบอกซื้อล่างเด้อซื้อล่างเด้อ
โอ
ดี
ซื้อ้ล่าง
เอามือนั่นละมือหลังกันไง
เลยบอกเขาเจ้าเขาเจ้าถือทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้อยู่เนี่ย
อือ
ที่
บท
เขาเจ้าได้สองเจ็ดหนูลูกหนูมันบอกไอ้น้องม่อนมันบอก
อืม เออ
แม่สองสองเจ็ดนะแม่บน
ป๊าดโธ่
โอ
เลข้แม่น่ะห้าแปดแปดห้าแม่น่ะล่างมันว่าอย่างนี้
โอ
โอ้
้
เลยบอกยายเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นก็นึกว่ามันหลานตัวจังซี้น่ะก็เลยบ่พากันซื้อ
เออ
ไป
อั่นทั้งแม่นี่ก็ยาก
น้องม่อนก็บอกแม่น
สองสองเจ็ดเลย
โดนเด้เพิ่นสิบอก
โอ
หาเพิ่นบอกนี่โดนซั่วเพิ่นสิบอกอีกเที่ยหนึ่ง
้ อืมอืม้
โอ
อืม
ก็เลยว่าเอ้า
อืม
ลูกกูคือสิบอกเลขแม่น
ว่าบอกฮอดว่าของแม่ถืออัน
แม่น
แปดหาล่างเด้อ
ปู่
เออ
ติ
ปู่บอกของแม่ถูกล่างนะแม่
เออ
ของหนูอ่ะสองสองเจ็ดอ่ะบน
เออ
ป้า
น่ะเพิ่น
ป้า
ป้า
โอ้
โธ่
เลขออกแล้วเด้แต่ว่าเราบ่รู้เนาะเราบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งโทรทัศน์จังซี้
เออ
เออ
ประมาณบ่ายสามกว่าเกือบสี่โมงอะเพิ่นเลยว่า แม่เลขออกแล้วเด้อปู่บอกน่ะ
เออ
สองสองเจ็ดบนห้าแปดแปดห้าแม่น่ะล่างเด้อว่าจังซี้
ว้าย
ทุก
เพิ่นเว้าอยู่นี่
โอ้ยเฮ็ดจังได๋สิพ่อจังซั่นอีกเที่ยละบาดนี้เออ
อืม
มึงมาบอกกูแม่ว่าหยังยามสิ บอกยามสิสิซื้อตอนใดล่ะลูก
เออ
เออ
เลยว่า
โอ
อื้ ม
ปาโทปาโทเขาทั้งบนทั้งล่างตัวสั่นนี่
อืม เออลูกบอกบนแม่บอกลาง
เออ
ปาดตัว
ระบุพร้อมเลยว่าของแม่เป็นลางเตี้ย
เออ เออห้วยบาดนี้
เอ้า ยังว่าบ่ลูกหนูบ่เคยบอกจังซี้เจ้าเนาะมื้อ
อืม
เออ
เอ้ามันก็เว้าเป็นแม่มันแต่บัดนี้ใหญ่เลยมาก็เลยว่าเลขออกหยัง
เออ
เดี๋ยวกูมึงก่อนว่าซั่น
เออ
เลขบนสองเจ็ดเลขล่างแปดห้าว่าซั่นเอ้าเข้าอีหลีตัวนี้ว่าซั่นล่างอี
เออ
เออ
บ่อนอีหลีตัวนี้ว่า
เออ
เออ
เลยว่า
อืม
ตัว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  มันจะไม่ได้มาจอบเอาที่ห้องมัน
<laughs>
ห้องสุดท้ายกันอะไร เออ
หลังเด้อค่ะพ่อก็เห็นบ่พ่อเคย
เอาเรียกแต่วาสนาเนาะ
เออมันขึ้นแต่ก็บนเนี่ยวาสนาดิ
เห็น เอ้างวดเมื่อกี้มันคืองวดเดียวรอบเดียวเด้อเนาะ
วาสนา อ่ามาเทีเดียว
มารอบเดียวเลย
อืม
อ่า
แบบ
มันติดสงกรานต์ก็สิบ่ได้มา
เอ้ยเนาะญาตินั่น
แม่น ติดสงกรานต์
อืม
แต่หนูก็บ่ได้ไปไสดอกว่าสงกรานต์หนูก็เลี้ยงวัวนำแม่
เออ
เอออาชีพเดิมอาชีพเก่า
เออ
หนีบ่ได้ทิมบ่ได้ปาบ่ได้
เออ
เลี้ยงวัว
ทิมบ่ได้พี่น้องนี่ล่ะมีภาระคันมีงัวงามก็ได้
เออ เออ เออ
เออ
เลี้ยงนำมื้อนี้ล่ะบางที
งัวงามสองตัวแม่ลูก อืม
เออ
เอาเป็นยังไงงวดนี้ฝันยัง
งวดนี้บ่มันได้แปดหกห้าเอ้ยแปดหกเก้า
แปลกฝันยังไง
ว่าโทรศัพท์ตัวเลยติ
เพิ่นมาบอก
ว้าย
ปูมาอีกแล้ว
เพิ่นบอก
ปูขึ้นยามากนี่
ตามมาเด้อทะเบียนรถคันมึงไปนะว่าซั้น พวกหนูไปเนาะมันก็สิมีห้าห้าแปดแล้วก็หกเก้าห้าเนาะ
หืม ขั้นมึงไปไปไสละบาดนี้
ไปหาอีพ่อ สองเจ็ดก็เลขอีพ่อ
โอ
แปด้ห้านี่ก็รถคันนี้ล่ะไป พากันไปส่งลูกเพิ่นจั่งซี้นะ
โอ้คือเทศกาลสงกรานต์ว่าหันไปสงดูเพิ่น
เพราะว่า หนูนั่งอยู่ข้างล่างนี่กลิ่นบุหรี่นี่ลอยมา
อืม โอ
เอ้า
้
โอ้
สองรอบก็หุ่มเอ้า
เอ้า
ก็เหลียวหาแฟนก็บ่อยู่นะพู้นเดะอยู่ภูสาพู้น
อืม
เออ
เอ้ามันคือสิมาไกลแท้เหมือนมีคนมาพ่นกลิ่นบุหรี่นี่ใส่อยู่ข้างหูนี่พิวพิวเลย
เออ
โอ
เข้าดังมาตึบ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 
้ เออ
โอ
เลยก็เลยว่าเอ้า
้
เลขเก้าห้ามันสิออกอีกบ่ แปดหกกับเก้าห้านี่จั่งใดก็ต้องออกอะเด้องวดนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
อื ม มีแปดหัวกับเก้าห้า
แม่น
อืม
สามตัวนี้คือ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า หกแปดเก้า
มันก็บ่แน่ พวกงวดที่แล้วก็ให้แบบว่าเพิ่นให้ห้าร้อยเนาะ ทอนมาสี่สิบสองบาท
อ่า อ่าอ่าสะท้อนอ่ะอันนั้นสี่ร้อยห้าสิบแปดคือได้แล้ว
เออ
แม่น
ห้าแปดคือได้แล้ว
เออในแล้วอืม
เรื่องว่างวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้กลับเนาะ
โอ
อืม
เพิ่นก็บอกงวดนี้มึงตำเอาอีกเด้อว่าซั้น
้
อืม
ตามเอาอีกเลยสิ
งวดที่ว่าเฮ็ดบุญอีพ่อแล้วนี่ก็หกสามแม่นเนาะ
เออ
มารอบรุ่นอีกก็หกสามอีก
เออ
สามหก เอ้า ตำสองเที่ยรอบนี้ตำแปดห้าเลยต้องเหลือเก้าห้ากับแปดหกนี่
อืม
แล้วว่าแปดหกเก้าห้า
แปด หกเก้า
แล้วก็มีเก้าห้า
อ่ะแปดหกเก้า
เออแปดหกเก้าตีว่าเป็นหกแปดเก้าตี
แปดหกเก้า
อันนั้นก็ได้
เอออันอันสองตัวนี้เก้าหาบ่ลูก
อืม
เก้าห้า
แปดหกเก้าเนาะ
มันตำเอามันว่าจั่งซี้
โอ
เออ้ เก้าหาครับยัง
ไม่ทำนี่ล่ะ
แปด
ตัวสองตัวนี้มีเก้าหาตัวเดียว
หกเก้า
ตัวเดียว
อืม
แล้วก็เก้าห้า
แต่บ่รู้ว่าสิออกบนออกล่างนำนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนมากเลขเก้าห้าห้าเก้ามันอั้นตลอด
เด้
อืมจะดังเต้
เอ้า
แปดเก้าเก้าแปดมันก็อั้นนะ
มัน อืมมันสิมันสิเริ่มเริ่มอันแล้ววะดิ
เริ่มอั้น
เอาฟ้าไปหาซื้อเด้อ เอฟ ซี ได้ยินแล้วเนาะครับเนาะ อืม
เพราะว่าเลขมันเริ่มอั้นละ
อืม
งวดเมื่อกี้แปดห้าเขาเจ้าเจ้ายังได้ลูกก็บอกว่าของแม่ออกล่างนะของหนูออกบนเฮ้ยมันก็สิแม่นคักเด้อ
นี่ ป๊า ดพ่อ
เออ
พ่อหนูใหญ่มากเลยใหญ่เปิดมึงแม่นหัวเราะบัดนี้
โอ้แม่นครับแม่นแน่เนาะ
มันถือของมันนี่หลี
สามตัววะนี่ไหม
สองสองเจ็ด
โอ้
ตามก็มาพอแท้ละมื้อนี้ก็ได้เนาะ
มันก็มาบอกตั้งแต่กูบ่ทันได้อันตั้งแต่เลขบ่ทันได้ออก
อ่า
คิดไม่ทันมันบอก
อื
เออ
มันไม่บอกคิดบ่ทันนำเดินนะ
ม
เออ คิดว่าท่านมาที่เลยบอกว่าท่าน มันเป็นมือสงกรานต์ซ้ำมือเขาม้วนซ้ำบัดนี้
อื
แม่น
ม
ก็เลยบ่ได้มาตามโค้งสุดท้าย
เขามักเล่นน้ำนะเขาไปสาดน้ำ
อืม มือนี้มีสามตัวบนสองตัวล่าง เก้าห้าเก้าหก
อืม
ตัดเอาอยู่นี่แหละหกแปดแปดหก
แม่น
อืม
อืมเอา
เดี๋ยวนะ
หกแปดแปดหกเอามันเลขพศตัวนี้
ฮะ เอาจะแล้วล่ะ
หกแปดเก้าแปด
อืมมันจะตัวตัวตัวจะท้าบ่ได้ครับบุพี่น้อง
เออ นี่จะคือ
อืม
สิหาอะไรบ่บัดนี้
<laughs>
เออ
อืมตามมาเลยว่าติ
ตำมาโลด
ป้าโธ เอาลูกสาวมาบอกเลยสิบาดนี้งวดนี้บ่ทันได้ว่าจังไดติ
ยัง
อืม
โอ้
ผมว่า
พู้นล่ะใกล้ใกล้เลขออกพู้นล่ะจั่ง
เออ
เออ
สิเว้า
เอาเอาสิได้มาตามนี่ที่ครับ
เอาจะมาเอามอมอเลยเนาะเอามอมอเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือยืนไว้แล้ว
เออ แม่น
ยืนไว้แล้ว แต่ยังบ่ทันได้มั่นนะ
อ่า
เพราะว่าต้องรอเพิ่นมาย้ำอีกเทื่อหนึ่งก่อน
อ่า อืม
โอ้คือคือคืองวดเมื่อกี้นี่เพิ่นมาย้ำให้
แม่นเพิ่นมาย้ำให้
มันใจครั้งได้
อืม
ลาง
ล่างอย่างเดียวเอ้ย
อ้าวโธ่ อืม
เพิ่นบอกลางแต่เจ้าของก็บ่ได้ซื้อจั่งซี้นะ
เออ
อืม
อืม
งวดนี้
งวด
งวดนี้เพิ่นบอกสามตัวให้ตำเอา รถคันนี้ให้ตำเอา เพราะว่ามันออก มันมีเลขแปดหกเก้าห้าเนาะ
อืม
โอ้ทะเบียนรถ
ทะเบียนคันนี้นะ
อืม
ก็เลยว่า
ทะเบียนแปดหกเก้าห้า
แปดหก
แม่น
เก้า เอาอยู่ในนี่ละเอฟซีครับผม
แปด หก
อืม
เก้าห้าโอ้
อืมสี่ตัว
อืม
สี่ตัวเนี่ย
อืมอืมอืมเขียนไว้ข้างเขียนมัน
อืม
ตำมาเลยเพิ่นว่างี้
ครบๆเนี่ย
โอ้
เพราะว่าเด็กน้อยมาหาตั้งสองคนพู้นเดะ ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะ มานั่งอยู่ข้างข้าง มา
ฮะ
มานั่งข้างข้างเลย
เอา
เพราะว่าตั้งแต่ อั่น แปดห้าออกมาเนาะเพิ่นก็มาเลย
อ่า
เพิ่นมา เนี่ยนะ ไปเข้าห้องน้ำแม่นบ่ในฝันนะ
อ่า
อืม
ไปเข้าห้องน้ำแล้วพอดีข้างนี้มันเปิดแม่นบ่ ทางหน้ามันปิด ข้างหลังมันเปิด คือบ่ได้ปิดจั่งซี้นะเด็กน้อยก็มานั่งอยู่ข้างข้าง
อืม
เอ้า มานั่งหยังนำสิเข้าห้องน้ำ
เอา
ออกไปเถอะก่อนว่าซั้น
อืม
นั่งสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไปเล่นสงกรานต์ก่อนมันว่าจั่งซี้
อืม
เออ
มันเลยพากันออกไปสองคน เด็กน้อยผู้หญิงกับผู้ชาย
อืม
ราวราวเจ็ดแปดปีนี่แหละ
อ๋อ
โอ้
ราวราวนี่
อืม
ผู้ชายนี่อ้วน
อืม
อ่า
อ้วนหน้ารักหน้ารักขาว
อืม
ผู้หญิงก็หน้ากลมกลมขาวขาวแต่บ่อ้วนหลาย
อืม อื
ผอมผอม
มอืม
อืม
ผอมแบบ
อืม
ราวราวสักสามสิบโลสี่สิบโลนี่เด็กน้อยนะ
โอ
เห็น้ว่าเขาเขาใครเพราะว่าคนมาหาแล้ว
เพิ่นมาหาแล้วจั่งซี้นะ
อืม งวดนี้ตำเอาเลยขั้นคนมาหาสิ
ตำเลย
อืม
ตามมาเลยพี่น้องอ่า
เออ เออ ครับ
ตำมาโลด
อืม
เออ
โอ้
อื
แสดงว่า
ม
ลองเสี่ยงกันเบิ่ง
อืม เออ
อ่า
เอาไป
เพราะว่า คันเพิ่นมาอีกรอบหนึ่งนี่ก็สิรู้เลย
อืม
อ่า
มื้อนี้วันพระเนาะ
แม่นแม่น
อ่า
เพิ่นน่าสิมาคืนนี้หรือว่ามื้ออื่นจั่งซี้
อ่าอ่า
อ๋ออืม
เพิ่นสิมาย้ำ
เอามี
เพราะว่าสิบอกเพิ่น
อืม
เวลาอีกหลายมื้ออยู่หรอก
คันแม่นคันแม่นเลข
แม่นเอ่อมี
พี่น้องเนาะ
ตัวนี้ให้ย้ำ
โอกาสหลายมืออยู่
อืม
อืมแต่ว่าอันนี้ก็เบื้องต้น
อ่า
อ่า ปูเพิ่นมาบอกแล้วอืมภูมิเพิ่นมาบอกแล้วเนาะ
อ่า
อืม
อืม
อ่ะไหน
อืมเอาเลย
เอาจับเลยลูก
อืมอ่าพี่น้องเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้ออ่านั่นแหละ
เบื้องต้นอย่าเริ่มเด้อสามตัวงวดฟังหัน
เออ
อืม เห็นบ่ ปฏิว่าบ่บอกเด้
อืม
ลูกสาวมาบอกสองสองเจ็ดแล้วว่าสันโอ้ย้
โอ ยเนาะ
เออ อืม
อืม
คันบ่แม่นมือสงกรานต์นี่แม่นได้เบิดทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง
เนาะ ว่าตามแท้อันบ่
เออ
ย่านมันเสียงเพลงย่านเพิ่นไปหาเรียนหามวน
เออย่าน มวนมันย่านหยังกันแล้วย่านมากวนเวลามวนเสร็จแล้ว
อ่า น่ะ
บ่ เรือนหลังนี้บ่ค่อยมีม่วนดอก
เด้โอ้ยฉันนี่หูหูจักสิมาซะนะเออ
อืม เออ
เรือนหลังนี้มีแต่เล่น
อืม
เออ
ยามมื้อนี้ก็เลี้ยงวัว
อืม
เอ
อ่าพี่น้องเนาะแคปหน้าจอครับผม
อ ครับผมอ่า โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผมอืม
อืมโอ้อ่าพี่น้องเนาะทะเบียนรถตามเอาเลย
อ่า
เพิ่นว่า ปูบอกว่าจังซั่นละเนาะเดี๋ยวเป็นจังไดมื้อสุดท้ายหรือว่ามอๆอีกจะมาย้ำอีกเพียงอาจจะมีฮอดสามสิบพุ่นละ
เออ แมน เออ
งวดนี้
แมน
อ่า
เออ
เอาจับเอาจะเศร้าเลยพี่น้อง
มาตั้งแต่บ่ทันได้ตื่น
เออ เออสามตัวดิ
เออตั้งสามตัวเนาะสองสองเจ็ดเนาะ
หา หาลูกสาวเพิ่นมาบอกอีกเด้
เอออืมต้องมาจอบลูกสาวมันบ่บัดนี้
อืม อืม <laughs> เอาขอบคุณน้องการเพิ่นหลายๆครับผมเนาะเสียให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ครับผมเนาะ